ตรงนี้ข้าวโพดปลูกใหม่ กำลังงอกนะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีพี่น้อง ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ พาเพื่อนๆมาชมนะครับท้องไร่ท้องนาอีกแล้วนะฮะ ทำไมถึงว่าท้องไร่ท้องนาฮะ ก็ในนาแปลงนี้นะครับผม ก็มีทั้งข้าวโพดนะครับทั้งข้าวโพดและข้าว ส่วนข้าวก็หวานเรียบร้อยนะครับ ก็มีอยู่อีกนิดนึงนะฮะที่ต้องดำ ก็เนื่องมาจากเราปลูกข้าวโพดนะครับ ก็ไว้ดำนะฮะมีกล้าอยู่นะครับยังไม่ได้ถอน กล้ากำลังอ่อนนะฮะ แต่ก็ไถแล้วนะฮะไถแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องเพื่อนๆไปชมนะครับ ไปดูท้องไร่ท้องนานะครับของของผมเองนะฮะ ก็มี ปลูกข้าวโพดบนคะนานะครับ ปลูกข้าวโพดบนคะนา ทางนู้นไกลๆ ทางนู้นนะครับก็ เป็นข้าวโพดที่จะพร้อมที่จะหักแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะหัก เอาขายนะฮะ คือ คืออ่า ช่วงเวลาที่ก่อน อ่าผมจะออกไปถ่ายคลิปข้างนอก ก็ตอนเช้าจะมา มาสวนก่อนนะครับ ช่วงช่วงฤดูแล้งนะครับช่วงมีนาเมษา ก็มาทำข้าวโพดปลูกข้าวโพด ตาม ตามทุ่งนานะครับ แต่ช่วงเวลานี้ก็หว่านเรียบร้อยหว่านเรียบร้อยนะครับ ข้าวหว่านเรียบร้อยแล้วก็ข้าวโพด ผมก็เอาขึ้น คือปลูกบนคะนานะฮะบนแทนา นี่นะข้าวกำลังเขียว อันนี้ก็เมฆเมฆหนาวันนี้เมฆหนานะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะฝนหรือเปล่า เมื่อวานเมื่อวานมานิดหนึ่งนะครับมานิดเดียว มานิดเดียว แต่ไม่มีน้ำนะครับ นี่นะครับข้าวโพดบนคะนา ปีนี้ปลูกได้ไปไอแถวเดียวนะครับปลูกได้แถวเดียว ปีก่อนนะครับผมปลูกสองแถวบนคะนานี้นะฮะปลูกสองแถว นี่ก็ข้าวกำลังสวยนะครับ วันนี้สูบนะครับวันนี้สูบ ไปดูข้าวโพดนะครับผม นี่นะครับบนแทนา แถวเดียวนะครับ ปีที่แล้วผมปลูกสองแถว ปลูกตรงนี้ ทางนี้แถวหนึ่งแล้วก็ทางนี้แถวหนึ่งนะ แถวหนึ่ง กำลังสวยงามนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วนะครับผม เป็นข้าวโพดเหนียวนะข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันธุ์ผสมนะครับ เป็นข้าวเหนียวพันธุ์ผสม นะครับผม แถวเดียวแถวนาเดียวนะครับก็ปลูกแถวเดียวปีนี้ถ่ายยาก อันนี้อีกแถวหนึ่งนะครับ แถวนู่นไปนู่นแล้วนะครับผม พามาดูแถวนี้ก่อนนะครับ เพราะส่วนตัวแล้วก็ชอบเกษตรเหมือนกันนะครับ ตรงไหนที่ไม่งอกนะครับ ตรงไหนที่ไม่งอก ก็ส่วนหนึ่งมาจาก หนูนะฮะมัน มันโกยกินเม็ด ก็เลยแซมไม่ได้ครับลองแซมแล้ว หนูมันก็ยังมาโกยกินอีกก็เลยปล่อยอย่างนี้เลย นี่นะฮะ เป็นแถวเลยนะครับ ทำแทนาให้แทนาให้เป็นประโยชน์นะครับผม แถวนี้ก็มีนะครับอีกแถวหนึ่ง น้ำกำลังเข้านานะครับ สูบมาจาก จากห้วยจากจรกทางนู้นนะครับ จากจรกทางนู้นแล้วก็ข้างบนโน้นเป็นอ่างเก็บน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำโคกตะสิงนะฮะ ตรงนี้เป็นโซลาร์เซลล์ ผมได้เจาะเอาไว้ หนึ่งบ่อนะครับโซลาร์เซลล์ ห้านิ้วห้านิ้วน้ำออกนิ้วครึ่งนะครับ น้ำออกนิ้วครึ่ง นี่นะข้าวโพดบนแทนา จุดนี้ไม่งอกก็เป็นเพราะหนูมัน มาโกยกินเมล็ดของมันนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นาผืนนี้ ทำทั้งหมดนะครับ ประมาณสามสิบไร่ น้ำเยอะๆนะครับที่เห็นน้ำนี้คือน้ำสูบนะครับสูบจาก จากโจกนะครับ คือลำห้วยนะ นี่นะครับปลูกข้าวโพดบนแท่นา อันนี้ก็สามแยก ตัวนี้ก็ไป ยาวไปโน่นเลยนะครับผม ไกลลิบเลยนะฮะ อันนี้ก็ไปทางนี้นะครับ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับผม น้ำกำลังไหล ให้ลูกสาวมานั่งคอยนะครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> มาไล่นกค่ะ
ลายนก ข้าวนะครับตรงนี้ข้าวเป็นข้าว ข้าวหอมมะทุมนะครับ เอามาใส่นิดหนึ่งนะฮะ ตอนแรกกะว่า จะเอาปลามาลงนะครับ ไม่ได้เอามาลง ใส่ข้าวเบานะครับข้าวหอมปทุมนิดเดียวนะฮะ ต้องมาเฝ้าครับ ต้องมาเฝ้านก นกลง นี่นะครับ นี่น้องแนนนะครับน้องแนน Channel
น้องแนน Channel ฝากฝากกดติดตามช่องน้องแนน Channel ด้วยนะคะ <laughs>
น่าจะไม่มีคลิปนะครับวันนี้ไม่ได้ถ่าย นี่นะ นี่ครับเป็นโซลาร์เซลล์นะครับผมนิ้วครึ่ง แต่ใส่ท่อ ไหลลงมาสองนิ้วนะฮะ แต่จากจาก จากตัวปั๊มขึ้นมานิ้วครึ่งนะครับพอมาพ้นออกข้างนอก ปล่อยน้ำ ก็ใส่สองนิ้วนะฮะ แต่ไม่เต็ม เพราะมันเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับผม นี่ครับนาสีเขียว สูบน้ำเข้านะครับ ก็เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่พร้อมนะฮะ หกแผ่นนะครับใส่หกแผ่น น้ำก็ออกดีนะครับ แต่ใจจริงอยากใส่ใส่สองนิ้วนะครับ ใจจริงอ่ะอยากจะใส่ใส่ เอาโซลาร์เซลล์สองนิ้ว แต่ไม่ได้ได้นิ้วครึ่งนะครับ ดูนะครับท้องทุ่งนาสีเขียว วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับเดือนกรกฎาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำครับน้ำ เยอะแล้วนะครับผม อันนี้อีกแถวนะครับ ข้าวโพดบนไถนานะฮะ ตรงนี้แถวหนึ่ง เออสวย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  ปีที่แล้วสองแถวนะครับปีนี้ไม่ได้นะครับเอาแถวเดียว แล้วก็บนขอบ ไถนาตรงนี้ใหญ่นะครับเพราะว่าดันขึ้น ก็จะเลี้ยงเลี้ยงปลา ก็ไม่ได้เลี้ยง ก็ โครงการว่า ก็คิดว่าจะปลูกตรงนี้ด้วยนะครับไถให้มัน ให้มัน ใหญ่กว่านี้แล้วก็มาปลูก ปลูกข้าวโพดอีกนะฮะ มีอะไร โพดดูง่ายนะครับ มีเวลา ทางนู้นก็สูบนะครับ ตั้งสูบสูบไปตั้งไว้นานแล้วนะครับ ถึงกำหนดน้ำมันน่าจะเกือบหมดแล้ว แล้วนะฮะสูบ เดี๋ยวพาไปชมนะครับพาไปดู ก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็จะหาคลิป ช่วงนี้จะหาคลิปแบบ ทุ่งนาสวนนา ไร่นะครับ แล้วก็ แล้วก็เกษตรกิจ พอเพียงไร่นาสวนผสมนะครับก็จะหาคลิปให้ เพื่อนๆพี่น้องได้ชมนะครับ สูบอยู่นั่นนะครับผม สูบลูกเดียวนะครับสูบลูกเดียว ฝนไม่มาช่วยนะฮะ กว่าจะมาโอ้ ที่นาก็แห้งแล้วมาทั้งทีน้ำไม่อยู่นะครับผม สูบนะฮะนี่สูบ ก็มีแหล่งน้ำนะฮะแหล่งน้ำ นี่คือแหล่งน้ำนะครับ โอ้ลดเยอะแล้วครับผมลดน้ำลดอย่างเยอะเลย ช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่องวินัยสุธีด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ ขอบคุณท่านที่กดติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามที่กำลังจะกดติดตามนะขอบคุณ ไว้ล่วงหน้านะฮะ เดี๋ยวพาไปดูข้าวโพดนะครับข้าวโพดที่เกือบจะได้ ได้เก็บนะครับ ขายนะครับผม อยู่ในป่านะครับ อันนี้ปลูกกับ ทุ่งนานะ เป็นรุ่นสุดท้าย ที่อยู่ในทุ่งนา ไปดูฝักนะครับฝักข้าวโพด ก็เกือบได้เก็บแล้วครับประมาณ สักอาทิตย์หนึ่ง นี่นะฮะข้าวโพด ไม่ค่อยเยอะนะครับตรงนี้ ก็ปลูกตอนแรกก็ปลูกเยอะอยู่แต่มันมีช่วงช่วงแล้งนะ ข้าวโพดตาย คือมันไม่งอกนะฮะ ปลูกแล้วมันไม่งอก รุ่นนี้ฝักใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวไม่กี่วันเดี๋ยวได้ ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวได้เก็บเดี๋ยวได้เก็บ ไม่เยอะนะครับ นิดเดียว ทางนู้นก็ไม่เป็นนะฮะไม่งอก มันเสีย ทางนี้ไม่ใช่สระนะครับ เป็นห้วยจรูกครับ คือทางน้ำไหลมาจากอ่างเก็บน้ำโคกสิงห์ อ่างอยู่ข้างบนนะฮะอ่างอยู่ข้างบน ใครที่เคยมาแล้วอาจจะรู้จักนะครับ น้ำน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำก็จะ ไหลตรงนี้นะครับผ่านตรงนี้ลง ลงไปเรื่อยๆ ไปจนสุด ถึงถึงบ้านโคกเจริญนะครับ แล้วก็ลงลงห้วยใหญ่ห้วยตลาด คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบ แค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะหาคลิปให้ เพื่อนๆพี่น้องได้ได้ชมได้ดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโรคระบาดโควิดนะฮะ ไม่มีที่ไปถ่ายนะครับ ก็ถ่ายท้องไร่ท้องนา ของผมเองนะฮะให้ได้ชมบรรยากาศ นะครับผม วันนี้ลมนะฮะลม ก็ไม่แน่อาจจะบ่ายๆหรือ ตอนเย็นอาจจะฝนตกนะครับ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่องวินัยสุทธิด้วยนะฮะ สวัสดีครับ